แปลงนี้นะคะ อยู่ดงขี้เหล็กนะคะ เนื้อที่2ไร่1งาน15ตารางวานะคะ หน้ากว้าง46เมตรนะคะ จากตรงนี้ไปถึงเสานู้นเลย น้ำไฟพร้อมนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้เป็นพื้นที่นะคะ พื้นที่ที่จะขายนะ จะต่ำกว่าพื้นที่ต่ำกว่าถนน
ด้วยใจ
นี่นะคะ มันจะเป็นร่องน้ำ อยู่ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะมีเหมือนเป็นปลูกหญ้าปลูกข้าวอะไรสักอย่างนะคะ อันนี้คือพื้นที่ติดถนนเลยนะคะ พื้นที่ติดถนนเลยนะ จะเป็นทางคอนกรีตนะคะ ทางคอนกรีตนะคะ แล้วก็จะยาวไปถึงนู่นเลย จะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ พื้นที่ติดถนนคอนกรีตเลย มีน้ำไฟนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ อันนี้คือเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ เนื้อที่แปลงนี้นะคะ เนื้อที่แปลงนี้นะคะ2ไร่1งาน15ตารางวา2ไร่1งาน15ตารางวานะคะ รูปแปลงก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูรูปแปลง นี่นะคะ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้นะคะ รูปแปลงนะคะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ จะเป็นตอนนี้คือเขาจะปลูกเป็นต้นข้าวอยู่นะคะ น่าจะเป็นต้นข้าวนะ นี่นะคะ มองเห็นวิวเขานะคะ แปลงนี้มองเห็นวิวเขานะคะ หน้ากว้าง อันนี้คือหน้ากว้างของที่ดินที่เราต้องการขายนะคะ อยู่ดงขี้เหล็กนะคะ อยู่ดงขี้เหล็กนะคะ เป็นแหล่งชุมชนเลย ตั้งแต่ต้นเสานี้นะคะ ตั้งแต่ต้นเสานี้นะ นี่นะคะ ตั้งแต่ต้นเสานี้ตรงกอไผ่นี้นะคะ ให้ดูนะ ตั้งแต่ต้นเสานี้นะคะ ยาวไปถึงกลางรถค่ะ ยาวไปถึงกลางรถเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ2ไร่1งานกับ15ตารางวานะคะ2ไร่1งาน15ตารางวานะคะ แปลงนี้จัดว่าสวยค่ะ ใกล้กับโรบินสันนะคะ แปลงนี้นะ ออกไปประมาณ5นาที10นาทีก็ถึงโรบินสันแล้วเนาะ แปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับทำบ้านทำแบบ อยู่เป็นโคกหนองนาก็ได้นะคะ แปลงนี้นะคะ มีรถสัญจรไปมาค่ะ แปลงนี้ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป ชมทางเข้า ถนนกว้างนะ รถแบบสวนได้อยู่นะ รถสวนได้อยู่นะคะ รถสวนได้อยู่นะ นี่นะคะ ที่ดินของเรา เดี๋ยวเราจะพาไป ลมแรงมากเลย เดี๋ยวเราจะพาไป ดูถนนทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะ